สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเริ่มต้นที่ภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ ถ้าเกิดว่า พี่น้อง ผู้ใดนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายนะครับ โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์นะครับไม่บ่ต้องกันเว้าภาษากลางก็ได้ครับเว้าอีสานบ้านเฮาก็ได้ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับคนอีสานลูกอีสานคือกันครับ บ่ต้องจำเป็นนะครับ ที่ว่าจะโทรมาเว้าภาษากลางกับนิพนธ์ออโต้คาร์ก็ได้เว้าเป็นภาษาลาวบ้านเฮาก็ได้ครับพี่ คุณพ่อคุณแม่ครับ รถทุกคันนิพนธ์ออโต้คาร์การันตีให้ครับ แต่นะครับ ขออนุญาตพูดภาษากลางคือว่าผมรีวิวเนี่ยก็คือให้ลูกค้าได้ดูนะครับก็คือทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับมันคือในช่องผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับ มันไม่ได้เหมือนว่าลงใน Facebook แค่ส่วนบุคคลนะครับ เพราะ Facebook มันจะอยู่ในประเทศไทยเท่านั้น หรือว่าต่างๆไม่ไกลกันครับเพื่อนของเพื่อนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าผมลงใน YouTube ก็คือเป็นสื่อหลักของช่อง YouTube ของนิพนธ์ออโต้คาร์กับร้านเจ้าของร้าน ที่ชื่อว่าหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ ร้านเรามีชื่อเต็มๆว่าหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ YouTube ฝากของพี่ชายผมด้วยธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 คันนี้มาชมกันเลยนะครับ Toyota Tiger D4D Common Rail ปี 03 น็อตไม่ขยับสีเคยเก็บมาเป็นบางชิ้นนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน 100%นะครับ คันนี้การันตีได้เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับ ถามว่าเครื่องสวยไหมเครื่องสวยเครื่องดีนะครับ ช่วงล่างโอเคล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ รถคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับ สีเดิมๆบ้างนะครับ มีเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่น็อตฝากระโปรงไม่ขยับเขยื้อนนะครับ กระจกเดิมนะครับกระจกด้านข้างเดิม คันนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ ติดเครดิตติด BL มาหาที่ร้านเลยนะครับ ติดเครดิตติด BL นะครับ มาหาที่ร้านเลยนะครับ เราช่วยได้นะครับ โดยเฉพาะติดคืนมอเตอร์ไซค์ติดบัตรอีออนนะครับ ติดบัตรเครดิต ติดบัตรกดเงินสด ติดธกสติดธนาคาร ติดกู้บ้าน ติดค้ำประกัน สามารถมาเช่าซื้อรถคันนี้ได้ แต่ลูกค้าต้องมีคนค้ำหนึ่งคนนะครับ ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ คันนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนการันตีได้สวยจริงแท้นะครับ คันนี้ Toyota Tiger D4D Common Rail เครื่อง 2.5 นะครับ คันนี้สวยจริงนะครับ ทำไมถึงเปิดฝาถังน้ำมันให้ดูนะครับ เราจะให้ดูรอบๆฝาถังน้ำมันด้วยนะครับ ว่ารถเคยทำสีมาไหมหรือว่าเป็นยังไง เราจะให้ลูกค้าได้ดูกันหมดเลยนะครับสำหรับนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ คันนี้ขายตามสภาพโครงสร้างนี้นะครับ กันชนท้ายไม่มีนะครับ ยางอะไหล่มีนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงน่าจะมีนะครับ คันนี้เป็น Toyota Tiger D4D Common Rail นะครับ ระบบเบรก ABS เป็นตัว G ถุงลมนิรภัยนะครับ ถุงลมนิรภัย Airbag ABS นะครับคันนี้ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ ที่อยากจะเป็นเจ้าของไทเกอร์นะครับ สีน้ำตาลนะครับคันนี้ก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ 098-598-4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการสำหรับ Toyota Tiger D4D Common Rail สวยๆ คันนี้นะครับร่องรอยเคยเก็บสีมาบ้างตรงช่วงแคปนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมสีมันจะเพี้ยนออกนิดนึงนะครับ นอกนั้นสีเดิมทั้งคันนะครับ ตัวนี้มาเริ่มจากกันชนหน้านะครับ กันชนหน้านะครับ ร่องรอยมีบ้างไหมมีนะครับ มีบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ กันชนหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟตาเดิมแท้แน่นอนนะครับ ใสปิ๊งนะครับ กระจกโคหน้าโครเมียมเป็นโตโยต้านะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับว่าเป็นโตโยต้านะครับ ตัวนี้นะครับมีซุ้มล้อตกแต่งมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ซุ้มล้อตัวนี้แต่งมานะครับ แต่ยางไม่มีใส่มานะครับอันนี้เป็นเดิมของมันนะครับ แล้วก็แผ่นฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนสีเดิมๆนะครับคันนี้ ฟังเสียง ถือว่าสภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ พร้อมและนี้ก็เล่มพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ป้ายทะเบียนได้มาเลขใหม่แล้วนะครับ เป็นป้าย60นะครับ6025นะครับ มหาสารคามนะครับ ภาษีปี 66 นะครับคันนี้เป็นรถป้ายมหาสารคามนะครับ ดูดีๆนะครับบล6025นะครับ มหาสารคาม กระจกเดิมแท้แน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับคันนี้ดูนะครับ บางแท้แน่นอนเดิมๆนะครับร่องรอยมีบ้างตำหนิไหมมีบ้างเล็กน้อยนะครับคือตัวพวกนี้นะครับ นี่เล็กๆซิตี้ติดสติกเกอร์นะครับรอยเดิมมันนะครับ ตัวนี้ก็โลโก้ตัวนี้น่าจะมีอยู่นะ ผมหาดูเดี๋ยวดูก่อนนะครับ มันน่าอาจจะมีนะครับ คำว่า Hilux ตัวนี้นะครับ เป็น Toyota Tiger D4D Common Rail แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Common Rail นะครับ ราคาก็อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ทราบก่อนเลยนะครับสำหรับ Toyota Tiger D4D Common Rail คันนี้นะครับ เสนอราคาเปิดอยู่ที่ 175,000 บาท ต่อรองได้ 175,000 บาท ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ถามว่าต่อรองได้นิดหน่อยในเงื่อนไขไหนเงินสดอาจจะลดไม่ได้นะครับลดได้นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเงินดาวนะครับ ก็ดาวอยู่ที่ 25,000จัดไฟแนนซ์150,000งวดก็อยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับ งวดอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้าติดเครดิตติด BL นะครับ แต่คือติดเฉพาะพวกที่ว่าติดบัตรเครดิตติด BL หมายถึงว่าอะไรนะครับ ก็คือ 1 ติดสินเชื่อกู้มอเตอร์ไซค์นะครับ กู้ธกส กู้ออมสิน ติดค้ำประกันนะครับ อะไรต่างๆที่ไปออกรถแล้วที่เขาบอกว่าขึ้นเครดิตติดบูโรนะครับ ยกเว้นอย่างหนึ่งนะครับ ที่ออกไม่ได้เลยจะถามว่าออกได้ไหมออกได้แต่ยากมากก็คือ ติดคืนรถยนต์ นะครับ ถ้าติดคืนรถยนต์รถกระบะรถเก๋งไม่สามารถที่จะออกได้นะครับ ออกได้ยากมากนะครับ ผมบอกได้เลย นะครับสำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดที่อยากได้รถไปค้าขายงวด 4,000 กว่าบาท ผมแนะนำคันนี้เลย Toyota Tiger D4D Common Rail นะครับ คันนี้สวยจริงการันตีได้ เครื่องดีใช้ได้ทนอีกนานนะครับ โครงสร้างเดิมๆ รถสภาพสวยๆ คันนี้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ 175,000 บาท ดาวแค่ 25,000นะครับ งวด 4,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 60 งวดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ก็หยิบโทรศัพท์โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ 098-598-4026 นะครับ ฟังเสียงบางๆนะครับ เนี่ยนะครับ บางๆแท้แน่นอน 100%นะครับคันนี้ถามว่าพร้อมใช้งานรับเหมาก่อสร้างนะครับ อยากได้รถไว้ใช้งานรับเหมาก่อสร้างนะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาดูรถได้เลยนะครับ ที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับรอยดูนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ รอยอาร์คต่างๆนะครับ ว่ายังเดิมไหมเดิมหมดเลยเห็นไหมนะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับ ดู ภายในนะครับ ภายในสวยมากนะครับ แล้วก็เบาะก็มีชำรุดบ้างเล็กน้อยอยู่คือฝั่งคนขับนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีนะครับ ดูนี้ครับเบาะสะอาดมากนะครับคอนโซลนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้เกะหน้านะครับ นี่ภาษีพรบหน้าเล่มครบเรียบร้อยนะครับ ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้คอนโซลนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เครื่องเสียงตอนนี้ยังไม่มีติดนะครับ เครื่องเสียงก็จะเป็นเลนเครื่องเสียงธรรมดา ก็จะเป็นพวกวิทยุรุ่นฟังเพลงUSB เสียบโทรศัพท์แค่นั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ เป็นพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยตัวนี้ นี่นะครับ คือประตูด้านข้างคือโครงสภาพนี้นะครับ หลังคาก็เหมือนกันแบบนี้นะครับ โครงสร้างหนึ่งนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถามว่าสวยไหมสวยเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เบาะแคปนะครับ เบาะแคปไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ พื้นพรมสะอาดมากนะครับ ไม่มีเจาะทำลำโพงนะครับ ไม่มีตีตู้ใหม่มานะครับ ตัวนี้ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบจะๆชัดเจนกับนิพนธ์ออโต้คาร์กันเลยนะครับ แล้วก็ดูที่สำคัญนะครับรถเก่าๆพลิกคว่ำไหมตะเข็บเดิมๆไหมนะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับ เดิมแท้โรงงานเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยครับ โรงงานนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ สำหรับใครนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ 098-598-4026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเอาแบบให้ละเอียดเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ว่า ไม่ว่าท่านจะอยู่ไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่นะครับ กรุงเทพ นะครับ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับ ได้หมดนะครับ แผ่นฝาท้ายนะครับ เคยทำสีมานะครับ แผ่นฝาท้ายก็เคยทำสีมานะครับ นี่ นะครับ แผ่นฝาท้ายเคยทำสีมา แต่ตัวท้ายนี่เดิมนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างนะครับ เม็ดอาร์คทั้งสองข้างนะครับ เดิมหมดนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ร่องรอยฝาท้ายมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ยังเป็นตัวเดิมของโรงงานนะครับ เป็น ABS ก็เหมือนเดิมตัวเดิมโรงงานนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ซ้ายขวานะครับ ด้านท้ายนะครับ ซ้ายขวาอยู่หมดนะครับ ครบทุกอย่างนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Tiger D4D Common Rail นะครับคันนี้เครื่อง 2.5 นะครับ เครื่อง 2.5 ลูกค้านะครับ ถามว่าประหยัดไหมประหยัดเหมือนกันนะครับ Tiger แต่ให้ถ้าเป็น Tiger เครื่อง 3,000 นี้ค่อนข้างจะกินน้ำมันนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ถ้าเป็น Tiger นะครับ อันนี้นะครับเป็นยางนะครับ ยางดี4เส้นเลย ผมบอกได้เลยยางดี4เส้นนะครับ อันนี้บางๆเดิมๆนะครับ เห็นไหม อันนี้ครับก็คือไม่มีร่องรอยการโป๊เข้ามา ก็คือหมายถึงว่าอันนี้สภาพเดิมๆไม่มีชนข้างแถวผังน้ำมันแน่นอนนะครับ ตัวนี้ นี่ให้ดูได้กันแบบจะๆเลยนะครับ แล้วก็ยางดี4เส้นนะครับ ผมบอกด้วยว่ายางดี4เส้นนะครับ คัสซีสวยนะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าดูก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็จะรีวิวให้แบบไปเร็วๆนิดนึงนะครับ ก็ถามว่ารถเคยทำสีมาบ้างไหมเคยทำมานะครับ อย่างที่ผมแจ้งให้ทราบว่าอันไหนเดิมอันไหนทำสีผมก็บอกลูกค้าหมดนะครับ ตัวนี้ประตูด้านข้างเดิมหมดนะครับ ฝั่งนี้ ที่บอกว่าเบาะมีชำรุดตรงไหน ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเย็บเข้าให้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมีได้เย็บออกนะครับ เพราะว่าบนดุยได้ออกนะครับ เดี๋ยวเย็บเข้าให้เก็บงานให้นะครับพวงมาลัยเป็นตัว G นะครับ ตัว G Airbag นะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ แล้วก็จะพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องด้วยนะครับ นี่น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนตามที่ผมรายงานให้ได้เลยนะครับสำหรับรถ Toyota Tiger D4D Common Rail คันนี้นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมกระจกไฟฟ้า Safety Lock ด้วยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ถามว่าเดิมแท้แน่นอนไหม มาดูนะครับน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่ขยับเขยื้อนเลยเห็นไหม นี่คือของเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้น็อตแก้มเดิมไม่ขยับนะครับ แผ่นเพจเดิมไม่มีการยิงใหม่นะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ 3K นะครับคานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดน็อตแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ คานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบหม้อพักน้ำเดิมนะครับกรองอากาศตัวเดิมนะครับ ตัวนี้นะฮะทุกอย่างสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ ที่สำคัญน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ผมจะให้ดูแบบชัดๆนะครับ นี่นะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนของการขันน็อตนะครับ อันนี้คือเดิมแท้แน่นอนนะครับ ไฟตาเดิมแท้แน่นอน เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าได้ฟัง และที่สำคัญแผ่นฝากระโปรงนี้ของเดิมแท้แน่นอน 100%นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องนะให้ลูกค้าได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับ Toyota Tiger D4D Common Rail คันนี้นะครับ ติดง่ายไหมนะครับ ไมล์ 190,000 กิโลสายพาน timing เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ฟังเสียงนะครับดูนะครับ ควันไม่ขาวควันไม่ดำนะครับ เสียงไทเกอร์นะครับ Toyota Tiger นะครับน้ำมันเครื่องยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับไม่มีดันไม่มีไอนะครับ ตัวนี้นะครับดู ไม่มีดันไม่มีไอนะครับ สายพาน timing เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Tiger D4D Common Rail นะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจ ที่อยากจะเป็นเจ้าของ Toyota Tiger D4D Common Rail คันนี้นะครับ จดเบอร์โทรศัพท์ผมได้ไว้ได้เลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วก็คือ 098-598-4026 นะครับราคา 175,000 บาทนะครับเล่มพร้อมโอนบริการส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับลูกค้าติดเครดิตติด BL ต้องมาเซ็นที่ร้านถึงจะได้ผ่านง่ายนะครับ มาผ่านเลยครับ 25,000 นะครับคันนี้ดาว 25,000 จบรับรถได้เลยนะครับ ดาว 25,000 นะครับคันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 25,000 บาทนะครับงวด 4,000 กว่าบาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ก็โทรหาได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับงวด 4,000 กว่าบาทนะครับ60 งวดแต่ถ้าเป็น 48 งวดจะตกที่อยู่ที่ประมาณ 5,000 นะครับ48 งวดจะตกอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะครับอันนี้คือ Toyota Tiger D4D Common Rail นะครับ มาดูมันดันมันไอไหมควันนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีดันไม่มีไอครับเห็นไหม ตัวนี้นะครับสำหรับไทเกอร์คันนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับควันไม่ขาวควันไม่ดำนะครับดู เป็นไงบ้างครับเนี่ยนะครับไทเกอร์สวยๆคันนี้เลยนะครับ สำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับยินดีให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Tiger D4D Common Rail คันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับนะครับถามว่าเครื่องโอเคไหมเครื่องโอเคนะครับคันนี้เครื่องโอเคนะครับช่วงล่างโอเคโช้คหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งคู่นะครับโช้คหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคู่นะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญช่วงล่างหนึบนะครับช่วงล่างหนึบคลัตช์ดีคลัตช์นิ่มนะครับฟิล์มติดให้ใหม่นะครับเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของ Toyota Tiger D4D Common Rail คันนี้ก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-5984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูก็ขออภัยด้วย แต่การันตีและยืนยันได้ว่าน้ำมันเครื่องไม่มีซึมแน่นอน 100%สามารถโทรผ่านวิดีโอคอลดูอีกหนึ่งรอบได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มั่นใจ แต่สำหรับลูกค้าที่มั่นใจก็สามารถติดจองได้เลยนะครับ ก็คือดาว 25,000นะครับ ค่างวดก็อยู่ที่ 4,000 กว่าบาท หรือว่า 5,000 แล้วแต่ลูกค้าจะเป็นคนกำหนดนะครับ 48 งวดกับ 60 งวด อันนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของธนาคาร หรือว่าเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ ก็รีบๆเข้ามาชมรถได้นะครับ ที่จังหวัดมหาสารคาม 098-598-4026 นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ คันนี้ราคาไม่แรง 175,000 บาทสำหรับ Toyota Tiger D4D Common Rail นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ